ข่าวแรกของเราค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องเตือนภัยกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เมื่อแพท Power Pat นะคะถูกแอบอ้างรับงาน งานนี้เสียหายหลายแสนเลยค่ะ นักร้องหนุ่มแพท Power Pat นะคะต้องขอเตือนภัยเลยเมื่อมีผู้ไม่หวังดี แอบอ้างชื่อวง Power Pat นะคะรับงานร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆ และผู้ว่าจ้างก็ได้ทำการจ่ายเงินแล้วด้วย แต่เมื่อถึงวันงานค่ะ ผู้แอบอ้างเนี่ยกลับแจ้งว่าแพทไม่มีคิว จนเกิดการเข้าใจผิดแล้วก็ความเสียหายขึ้นนะคะ โดยเจ้าตัวก็บอกว่าไม่โกรธผู้ที่ทำเพราะเชื่อว่าใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลกรรมเช่นนั้นค่ะ
ที่น่าตกใจมากก็คือว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดตั้งแต่ปี 64 ครับ ผมเองก็ไม่ได้รู้สึกโกรธกับคนที่มากระทำการแบบนี้กับผมแล้วก็ทางร้านนะครับ เพราะผมคิดว่าใครทำอะไรต้องได้รับอย่างนั้น ที่ผมออกมาตรงนี้นะผมต้องการที่จะปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะครับของทีมงานนะครับผมแล้วก็ดูแลความรู้สึกของทางร้านด้วย ใครเป็นผู้เสียหายนะครับ ก็รบกวนนะครับส่งหลักฐานมาที่ทางอีเมลของบริษัทมาดูมาฟัง ซึ่งเป็นบริษัทของผมครับ